รวมหนึ่งทุกบริการที่ชาวสวนยางยิ้มได้กว้างขึ้นที่แอปพลิเคชัน RAOT Smile RAOT Smile แอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการจากการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท ในรูปแบบ One Stop Service ครบจบในแอปพลิเคชันเดียว มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ เพื่อพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางและผู้ที่สนใจ ในระบบเกษตรกรชาวสวนยางต้นแบบด้วยเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ทำการศึกษาค้นคว้าแนวทางการทำการเกษตร ด้วยเกษตรกรรมยั่งยืนผ่านโครงการและกิจกรรมต้นแบบที่ได้รับการสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทย เพียงเปิดแอปพลิเคชัน RAOT Smile เลือกไปที่เมนูบริการ เลือกหัวข้อเกษตรกรชาวสวนยางต้นแบบด้วยเกษตรกรรมยั่งยืน จากนั้นเลือกโครงการที่สนใจเพื่อดูรายละเอียดของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นชื่อโครงการข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับการคัดเลือกและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของเกษตรกรชาวสวนยางด้วยเกษตรกรรมยั่งยืน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกกิจกรรมที่สนใจภายใต้โครงการ เพื่อศึกษาข้อมูล ต้นทุนกำไร และรายได้ของกิจกรรม รวมถึงรูปภาพการทำกิจกรรมของเกษตรกรชาวสวนยาง ช่วยเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ในการทำสวนยางด้วยเกษตรกรรมยั่งยืน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยาง และทั้งหมดนี้รวมไว้ให้คุณแล้วใน RAOT Smile แอปพลิเคชันเดียวรวมครบจบทุกบริการจากการยางแห่งประเทศไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android กยท บริหารยางพาราเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน